ณเวลานี้เนี่ยอากาศเหนือเนี่ยเริ่มเย็นพร้อมที่จะรับนักท่องเที่ยวหรือยังครับคุณภูณัช
เอ่อตอนนี้อากาศเริ่มเย็นแล้วครับ แล้วก็ตั้งแต่ช่วงวันหยุดยาวที่ผ่านมานะครับก็นักท่องเที่ยวคนไทยก็หลั่งไหลเข้ามา
อ๋อ ครับ อ๋อ
เมืองเชียงใหม่ครับผม
อืมสัปดาห์ที่แล้วก็หยุดยาวสามวันเลยนะฮะอืม
อืม
ครับช่วงนี้ก็ก็ก็มีมีทยอยเข้ามาครับช่วงนี้ก็เริ่ม
อืม
วันหยุดเหมือนกัน
ครับผม
ค่ะแต่ส่วนมากคือยังเป็นนักท่องเที่ยวไทยอยู่ใช่ไหมคะ
ครับ ถูกต้องครับยังเป็นนักท่องเที่ยวคนไทยอยู่ครับ
อืม
ค่ะทีนี้บรรยากาศดูแล้วเนี่ยคืออช่วงปลายปีเนี่ยไปจนถึงนี่กำกำลังจะจบตุลาคมนะคะจนถึงธันวาคมตอนนี้เนี่ยคือ
อืม ครับ อืม ครับ อีกสองเดือนอืม
อ่าเรื่องของแนวโน้มการท่องเที่ยวนี่มองแล้วน่าจะเป็นอย่างไรบ้างอะค่ะ
อืม อืมจะคึกคักขึ้นไหมอืม
เอ่อ เรียนอย่างนี้ครับเอ่อในช่วงเดือนหน้าเป็นต้นไปเนี่ย
ครับ
ซึ่งเรามีอีเวนต์กิจกรรมเยอะแยะมากครับในจังหวัดเชียงใหม่
อ๋อ
ค่ะ
อืม
โดยเฉพาะเอ่อวิ่งวิ่งวิ่งเทรลชิงแชมป์โลก
อืม อื
อ่าอืม
ม
ซึ่งมีมาจากทั่วโลกเอ่อประมาณ สี่พัน กว่าคน
โอ้
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
อืม
ที่มาแข่งขันในเชียงใหม่ตั้งแต่เริ่มวันที่สามถึงวันที่เจ็ดเดือนพฤศจิกา
ครับ
ค่ะ
แล้วก็ถือว่าเอ่อโรงแรมก็ได้รับอานิสงส์
อืม อืม
นะครับ
ค่ะ
อืม
แล้วก็ในร้านอาหารร้านเลิกเช่าต่างๆซึ่งเราประมาณการค่าใช้รายรับรายได้จากจากจากในช่วงเจ็ดสามสี่วันเนี่ย
ค่ะ
อืม
นะครับก็อยู่ที่ประมาณสี่ สี่ร้อยห้าสิบล้านนะครับ
อืม
อืม
แล้วพอหลังจากนั้นก็เข้างานยี่เป็ง
ยี่เป็งค่ะ
อ่า อ่า
ลอยกระทง
ลอยกระทง
ค่ะ
นะครับก็คนไทยก็ทะลักเข้ามา
อืม อืม
ซึ่งห้องพักเนี่ยเราประมาณประมาณเกินได้ประมาณ เจ็ดสิบห้าถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับผม
อืม
อืม
นะฮะ
ค่ะ
ถือว่าถือว่าในในในห่วงสองสองเดือนพฤศจิกาธันวาเนี่ยในช่วงช่วงหน้าหนาวเนี่ย
อืมคึกคักมากเลย
ก็นักท่องเที่ยวก็มากิจกรรมก็มานะครับ
อืม
อืม
ที่มาจัดในเชียงใหม่ค่อนข้างจะเป็นอีเวนท์ที่สนุกสนานและก็อีเวนท์ที่ทำให้จังหวัดเชียงใหม่คึกคักขึ้นครับ
อืมเอ๊ะถามเรื่องเชียงใหม่นี่ผมต้องต้องถามถึงเพราะว่าตอนตอนช่วงโควิดที่ผ่านมานี่มันหายไปงานเกี่ยวกับเรื่องบุปผชาติพวกดอกไม้อะไรต่างๆยังมีอยู่ไหมอืม
อืม
ครับ ปีนี้นะครับทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดก็ก็จัดในเรื่องของบุปผชาติดอกไม้จัดสวน
อืม
นะครับถือว่าเป็นเป็นส่วนหนึ่งที่จะสร้างสีสัน
อืม
ให้เมืองเชียงใหม่
นี่ไง
มีความงามในเรื่องของดอกไม้ที่เคยเคยมีประวัติมานานเช้ายาวนานว่า
อืม ใช่ อืม
ดอกไม้สวย
อืม
นะครับเชียงใหม่นะครับซึ่งตรงนี้องค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับก็ก็ทำเรื่องนี้อยู่ครับที่ว่า ในห้วงหน้าหนาวนี้เราจะ
อืม
ค่ะ
เห็นความสวยงามของเมืองเชียงใหม่ด้วยดอกไม้นานาพันธุ์ครับ
โอ
โอ้
้
โอเค
กลับมาแล้วว่างั้นเนี่ยนะ
<laughs> ค่ะ
ครับผม
เออ
ค่ะตอนนี้
ใช่ครับ
อืม
คือจำนวนอ่าการเข้าพักในโรงแรมคือโอเปอร์เซ็นต์อยู่ที่เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์เลยเหรอคะ
ถูกต้องครับ
อืม
หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
อ๋อ
ครับเพราะว่าช่วงช่วงช่วงที่ผ่านมาเนี่ยประมาณห้าสิบ
อ๋อหกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ค่ะ ค่ะ
แล้วพอมาช่วงพฤศจิกาธันวาเนี่ยเราก็ตีประมาณการได้ประมาณเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ครับ
อืม
อืมค่ะอยาก
อืม
ครับ
ให้คุณภูณัชพูดถึงเรื่องของเอ่อแนแนวโน้มของนักท่องเที่ยวต่างชาติบ้างได้ไหมคะหรือว่าณตอนนี้คือ
อืม
เออ
พอจะมี
มีจองเข้า
จริงๆแล้ว
เข้ามาบ้างไหมค่ะ
มาบ้างไหม อืม
ครับผมนักท่องเที่ยวต่างชาติเนี่ยตอนนี้ก็เข้ามาครับแต่เข้ามาไม่มาก
อืม
อืม
เข้ามาแบบ family เดินทางกันเองนะครับที่จะเป็นกรุ๊ปหมู่คณะใหญ่ๆนี่ใหญ่ยังน้อยอยู่ครับ
อืม อืม
อ๋อ
ก็ประมาณการที่เข้ามาในพวกนี้เนี่ยช่วงหน้าหนาวเนี่ยเราก็ประมาณประมาณสิบเปอร์เซ็นต์
อ๋อ
อ๋อสิบเปอร์เซ็นต์ของจำนวนนักท่องเที่ยวทั้งหมดจะเป็นชาวต่าง
อืม
ถูกครับ
ชาติอ๋อ
ต่างชาติครับใช่ครับ
อืม
ส่วนมากเป็นชาวอะไรอะคะมาจากที่ไหนล่ะคะ
เออ อือหือ
เออส่วนใหญ่เป็นสเปนนะครับแล้วก็ยุโรป
อืม
ยุโรปนะอือหือ
อเมริกานะครับแล้วรัสเซีย
อืม อ
นะครับ
อืม
ืม
แล้วก็จะมีเกาหลีเพิ่มเข้ามาในในพวกที่มาตีกอล์ฟอะไรพวกนี้ฮะ
อ๋อ
อ๋อคนเกาหลีชอบมาตีกอล์ฟบ้านเรา
อ๋อมี
ใช่
อืม
ชอบมาตีกอล์ฟบ้านเราครับ
อ๋อแต่ก็เป็นชาวตะวันตกเยอะนะคะใช่
อืม อืม
ถูกต้องครับถูกต้อง
ไหมคะอืมค่ะค่ะทีนี้เนี่ยคือเอ่อเราคิดว่ามาจนถึงณตอนนี้เนี่ยคือเอ่อเราอยากจะให้เชียงใหม่นี่คือเอ่อเรียกว่าคึกคักมากกว่านี้เนี่ยคือตอนนี้อาจจะต้องการแรงสนับสนุนอะไรเพิ่มเติมไหมคะ
อืม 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 ครับ
เออจริงๆแล้วแรงสนับสนุนก็คือ ภาคประกอบการโรงแรมตอนนี้เราพร้อมที่จะรับท่องเที่ยวเราสร้างความมั่นใจก็คือในเรื่องของความปลอดภัย
อืม
ในเรื่องของสุขอนามัย
อือ
ครับ
ซึ่งนักท่องเที่ยวที่มาสามารถเลือกโรงแรมได้ซึ่งมีประมาณเกือบ
หือ
สามหมื่น ถึง สี่หมื่น ห้อง
อืม
อืมค่ะ
นะครับในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่
ค่ะ
อืม
ถือว่าเชียงใหม่พร้อมรับนักท่องเที่ยวครับในช่วงนี้
อือหื
อืม
หลังจากหลังจากโควิดมาครับ
อ อ
อื
มื
ม
อันโรงแรมนี่คือกลับมาเปิดกันแค่แทบจะหมดครบถ้วนแล้วหรือยังคะ
ถูกต้อง เปิดกันหมดแล้วครับครบถ้วนแล้วครับ
อ๋อโอเค
อืม สถานประกอบการที่เป็นแนวคู่ขนานกันไปคือพวกร้านอาหารแล้วเป็นไงบ้างฮะอือหือ
ร้านอาหารก็ดีนะครับช่วงนี้ร้านอาหารคือคือร้านอาหารดีมากเลยนะครับรถเช่าก็ดีนะครับ
อืม อืม
อืม
กิจการแหล่งท่องเที่ยวต่างๆก็มีนักท่องเที่ยวไปแสวงหา
อืม
บรรยากาศอากาศนะครับ
อืม
ก็จะจะเห็นว่าเชียงใหม่เนี่ยเรามีรูทท่องเที่ยวหลายๆจุดที่ที่
ครับ
ที่เป็นแลนด์มาร์คของจังหวัดเชียงใหม่ใหม่ครับ
อื
ใช่อื
มโอเค
ม
เราคาดการณ์เรื่องของเงินสะพัดในช่วงปลายปีนี้มากน้อยแค่ไหนนะคะ
อืม ครับ
ปลายปีนี้เรากะว่าน่าจะอยู่ที่พันล้านแหละครับ
โอ
อ้ื
พันล้าน
ครับผม
มเฉพาะเชียงใหม่
พันล้านนี่คือถือว่า
ครับเพราะว่าหลังจากที่สามสี่วันเราก็สี่ร้อยห้าสิบล้านแล้ว
อ๋อ
<laughs> ใช่
ครับ
เออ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 
ถ้าเทียบกับช่วงก่อนโควิดเรา
ครับผม
อืม
ถือว่าเป็นยังไงอะคะถ้าพันล้าน
กลับกลับขึ้นมาเยอะไหม
เอ่อ
ที่ว่าเนี่ย
อืม
ช่วงโควิดเนี่ยเราเราบอกว่าเชียงใหม่ศูนย์ครับ
ก่อนหน้านั้นนะคะ
อืม อืม
เทียบกับก่อนหน้า
ก่อนหน้านั้นก็เป็นเป็นก่อนหน้านั้นดีฮะซึ่งซึ่งยังไม่เกิดโควิดนะฮะเชียงใหม่
ค่ะ
อืม
ดีมากร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
นะครับแต่พอมาช่วงช่วงโควิดแล้วเราก็คือศูนย์แต่ตอนนี้เรากำลังเริ่มไต่ระดับขึ้นมา
เป็นศูนย์ นี่แต่ระดับขึ้นมานะอืม
นะครับ ครับเริ่มต้องยอมรับว่าต้องต้องบอกว่าจะไต่ระดับขึ้นมา
อืม
โรงแรมเล็กโรงแรมใหญ่ได้อานิสงส์หมดครับตอนช่วงนี้ซึ่งเป็นนักท่องเที่ยวคนไทย
อืม อืม
แล้วก็โรงแรมเล็กก็จะเป็นนักท่องเที่ยวยุโรปเข้ามาบ้างครับ
อืม อือหือค่ะโอเคค่ะเพราะฉะนั้นวันนี้ก็เดี๋ยวเราตรวจสอบเพียงเท่านี้นะคะเห็นว่าคุณภูณัชยังติดอยู่ในงานด้วยนะคะต้องขอบพระคุณ
อืม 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 ครับผม
ใช่ครับใช่ครับ
มากเลยค่ะ
ขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับขอบคุณ
ค่
ครับสวัส
ครับ
ะ
ดีครับ
ค่ะคุณ